การตั้งค่าการถ่ายเอกสารกับ Canon Printer ต้องทำยังไงให้ใช้งานได้แบบมือโปร คลิปนี้เนี่ยผมมีเทคนิคดีๆ มาฝากทุกคนด้วยแหละครับ สวัสดีครับผมตนแต่ครับตอนนี้เนี่ยผมกำลังเห่อเลยครับในเรื่องของการถ่ายเอกสาร อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับบอกว่าวันนี้เนี่ยจะเจาะลึกครับในเรื่องของการตั้งค่าการถ่ายเอกสารแบบฉบับของมือโปรสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับอยากจะเทิร์นโปรวันนี้ผมมีเทคนิคดีๆมาบอกทุกคนอย่างแน่นอน สะดวกสบายรวดเร็วแถมยังได้คุณภาพแบบมืออาชีพอีกต่างหากไปดูกันดีกว่านะครับว่าเทคนิคที่ผมนำมาฝากเนี่ยคืออะไรครับ ถึงเวลาของการเรียนรู้ครับตอนนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปพบกับเทคนิคของการถ่ายเอกสารแบบมือโปรครับส่วนใหญ่เวลาเราเจอเครื่องถ่ายเอกสารเครื่องพิมพ์แบบนี้นะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าอ้าวแล้วเราจะต้องถ่ายเอกสารแบบไหนให้มันดีให้มันวางตำแหน่งได้อย่างถูกต้องวิธีการง่ายๆแบบเบสิกเลยนะครับเวลาเราเปิดเครื่องมาแบบนี้ครับเราก็จะสังเกตเห็นนะครับแท่นวางเอกสารหรือว่าแท่นสแกนแบบนี้นะครับเราก็แค่คว่ำหน้าเอกสารที่เราต้องการจะถ่ายหลายคนบอกว่าอ้าวแล้วจะต้องชิดมุมไหนแล้วเนี่ยมีตั้ง4มุมวิธีการสังเกตง่ายๆชิดมุมที่มีลูกศรชี้แบบนี้ครับคว่ำหน้าลงไปชิดแบบนี้นะครับหลังจากนั้นครับเราก็กดไปที่ปุ่มโฮมแบบนี้นะครับแล้วก็กดไปที่ทำสำเนาครับคุณสามารถเลือกจำนวนของแผ่นของเอกสารที่ต้องการจะถ่ายได้เลยครับนี่1 2 3หรือจำนวนเท่าไหร่ก็สามารถทำได้หมดครับเมื่อเลือกจำนวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นก็มาเลือกว่าคุณจะถ่ายเอกสารแบบขาวดำก็กดไปที่ Black หรือถ้าคุณจะถ่ายเอกสารแบบสี Original ของต้นฉบับคุณก็กดไปที่ Color ซึ่งผมเลือก Black ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับการถ่ายเอกสารมาเดี๋ยวมาลองสีกันบ้างดีกว่าก็กดไปที่ Color ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมล่ะครับว่าเทคนิคง่ายๆเพียงแค่เราวางเอกสารให้ตรงจุดนะครับความคมชัดแล้วก็องค์ประกอบต่างๆเนี่ยก็จะได้สมบูรณ์แบบแบบนี้แหละครับ ต่อไปครับสำหรับใครที่ต้องการจะถ่ายเอกสารทีละมากๆนะครับจากเดิมที่ต้องคอยเปิดแล้วก็คอยกลับกระดาษไปไปมาๆไม่ต้องแล้วละครับปัญหานี้ของคุณจะหมดไปนะครับเพราะเรามีฟังก์ชันที่คอยรองรับอยู่แล้วนี่คือฟีดกระดาษนั่นเองครับเวลาเราจะถ่ายทีละมากๆใช่ไหมครับเราก็สามารถเอากระดาษเนี่ยใส่แบบนี้เข้าไปได้เลยครับและสามารถใส่ได้มากที่สุดเนี่ยถึง50แผ่นเลยทีเดียวครับ เสร็จเรียบร้อยครับกับการถ่ายเอกสารทีละหลายๆแผ่นนะครับต่อไปเรามาพิสูจน์กันดีกว่านะครับกับการถ่ายเอกสารหน้าหลังภายในครั้งเดียวครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจนะครับของรุ่น GX 7070 ครับนั่นก็คือการถ่ายเอกสารหน้าหลังภายในครั้งเดียวนั่นเอง ก่อนอื่นนะครับเราต้องเอากระดาษเนี่ยใส่ลงไปในฟีดกระดาษแบบนี้ก่อนนะครับจัดให้อยู่ตำแหน่งที่พอเหมาะครับหลังจากนั้นนะครับไปที่หน้า Home ของเรา แล้วก็ไปที่ทำสำเนาครับแล้วก็กดไปที่การ setting หรือว่าการตั้งค่า กดเลื่อนไปนะครับที่สแกน ADF ครับ แล้วก็กดไปที่ 2 แล้วกดไปที่โอเคครับหลังจากนั้นนะครับเราก็กดไปที่พิมพ์2ด้านอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กดไปที่2ด้านแล้วกดไปที่โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยหลังจากนั้นกดสั่งปริ้นได้เลยครับ เห็นไหมล่ะครับว่าง่ายสะดวกสบายขนาดไหนครับ เทคนิคต่อไปครับนั่นก็คือเทคนิคของการถ่ายบัตรประชาชนหรือว่า ID card นั่นเองครับเป็นเอกสารที่เราเนี่ยมักจะใช้กันอยู่บ่อยครั้งและเทคนิคในการถ่ายล่ะจะต้องทำอย่างไรบ้างวิธีการง่ายๆครับก่อนอื่นนะครับไปที่ปุ่ม Home ก่อนครับและหลังจากนั้นนะครับไปที่ทำสำเนาเช่นเคยครับแล้วก็ไปที่ Setting หรือการตั้งค่า กดไปเลยครับอยู่ท้ายสุดเลยนะครับนี่เลยสำเนา ID card กดไปเลยแล้วหลังจากนั้นก็กดเปิดครับเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เปิดมาแล้วก็นำเอาบัตรประชาชนของเราเนี่ยวางไว้ตรงจุด center ที่เป็นจุดตรงกลางครับแล้วก็กดคำว่าสแกนครับหลังจากนั้นนะครับเครื่องก็จะสแกนบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่า ID card ของเราพอสแกนเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เปิดขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นนะครับก็วางตำแหน่งเดิมแต่กลับอีกฝั่งหนึ่งครับแล้วก็กดคำว่าสแกนต่อครับหลังจากนั้นครับเราก็จะได้เอกสารของเรานะครับเป็นสำเนาบัตรประชาชนแบบนี้สะดวกสบายไม่ต้องกลับไปกลับมาเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่อย่างพวกเรามากๆเลยทีเดียวครับ เทคนิคนี้นะครับผมจะรวมเอกสาร2แผ่นเนี่ยให้กลายเป็นเอกสารเพียงแค่แผ่นเดียวเท่านั้นครับวิธีการเนี่ยก็ไม่ยุ่งยากเลยครับเพียงแค่เรานะครับนำเอกสารใส่ลงไปในฟีดกระดาษแบบนี้ครับหลังจากนั้นครับกดไปที่ปุ่ม Home อีกเช่นเคยไปที่ทำสำเนาครับแล้วก็กดไปที่ Setting หรือตั้งค่าแล้วก็ไปที่แบบ พอไปที่แบบเสร็จปุ๊บนี่นะครับมันก็จะมีขึ้นให้มาคือทำสำเนา2ใน1ทำสำเนา4ใน1นั่นหมายความว่า2กระดาษเนี่ยจะกลายเป็นเพียงแค่กระดาษเดียวหรือ4แผ่นกระดาษเนี่ยจะกลายเป็นเพียงแค่เอกสารเพียงแค่กระดาษเดียวซึ่งผมเลือกทำสำเนา2ใน1หลังจากนั้นกดโอเคจากเดิมที่เราใส่เอกสารไปทั้งหมด2แผ่นนะครับตอนนี้เอกสารกลายเป็น1แผ่นแบบนี้เห็นไหมครับว่าสะดวกสบายมากๆต่อไปร้านถ่ายเอกสารไม่มีทางได้กินเงินผมแล้วล่ะครับ เทคนิคต่อไปครับนั่นก็คือเทคนิคของการปรับระดับความเข้มความจางนั่นเองครับบางทีเราได้เอกสารมาแบบนี้นะครับสีของเอกสารที่ไม่ใช่ต้นฉบับเนี่ยสีมันจะซีดแล้วเราอยากจะได้สีที่มันสดใสคมชัดมากขึ้นกว่าเดิมต้องทำอย่างไรสามารถทำได้ด้วยเครื่องนี้แหละครับหลังจากนั้นนะครับเราก็หงายกระดาษขึ้นแบบนี้ครับแล้วก็หันหัวใส่ลงไปในฟีดกระดาษนี่คือเทคนิคของการใส่กระดาษนะครับแล้วเราก็กดไปที่นี่เลยครับ Home ทำสำเนานะครับกดไปที่ตั้งค่าครับแล้วก็ไปที่ความเข้มเห็นไหมครับว่าเข้มเกณฑ์ของความเข้มเนี่ยจะอยู่ balance อยู่ที่ตรงกลางแต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยไม่รู้ว่าจะต้องใช้ความเข้มระดับไหนเขาก็จะมี auto เราก็แค่กดเปิดแค่นั้นเองครับหรือถ้าเราจะตั้งเองเราก็กดปิดแล้วหลังจากนั้นเราก็ปรับคือ maximum ได้มากสุดเนี่ยคือบวก4หรืออยากจะให้เอกสารของเราเนี่ยมันจางก็ไปลบ4แต่ผมอยากจะให้เอกสารของผมเนี่ยมีความคมชัดมีความเข้มมากขึ้นกว่าเดิมผมก็ปรับไปสุดเลยครับแล้วก็กดโอเคแล้วก็กด color ในส่วนของขยายเนี่ยนะครับเล็กมากสุดเนี่ยเราสามารถนำแผ่นใหญ่ๆเนี่ยกลายเป็นแผ่นเล็กๆเนี่ยนะครับย่อส่วนไปได้เนี่ย 25% ในขณะเดียวกันครับเอกสารเล็กๆจะขยายให้ใหญ่มากที่สุดเนี่ยได้มากสูงสุดถึง 400% ด้วยกันแล้วถ้าบางคนบอกเฮ้ยจะรู้ได้ไงจาก A5 เป็น A4 จะรู้ได้ไงว่ากี่เปอร์เซ็นต์ในนี้เขาก็จะบอกเช่นเดียวกันนะครับว่าถ้าสมมติจาก B5 เป็น A4 จะต้องมีการปรับเพิ่มขยายเนี่ย 115% หรือจาก A4 เป็น B5 ลดไป 86% คือทั้งหมดเนี่ยเซตไว้ให้เราเสร็จเรียบร้อยเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรือถ้าคิดไม่ได้เอ๊ะจะต้องทำยังไงดีเขาก็มี auto ให้ครับอันนี้คือย่อขยายนะครับ จริงๆแล้วนะครับเรายังมีฟังก์ชันแล้วก็ลูกเล่นการใช้งานอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวของคุณเองนะครับยกตัวอย่างง่ายๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยชนิดกระดาษขนาดกระดาษต่างๆเราสามารถเลือกได้เราสามารถปรับได้หมดเลยแหละครับอย่างสมมุติเทด้านหน้าด้านหลังแล้วก็เทพวกนี้คุณสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะใส่กระดาษแบบไหน A4 หรือว่าจะเป็นกระดาษแบบ letter ต่างๆวิธีการตั้งค่าในการเลือกก็ง่ายๆครับเข้าไปที่เดิมเลยครับนั่นก็คือเรื่องของการตั้งค่าไปที่ทำสำเนาครับไปนี่เลยครับตั้งค่าเสร็จปุ๊บกระดาษเห็นไหมครับกระดาษเราก็สามารถเลือกกระดาษได้ตามอัตโนมัติจะเลือกด้านหน้าซึ่งเป็นเทหน้าของเราหรือว่ากลัด1นะครับกลัด2หรือว่าด้านหลังหรือจะเลือกเป็นระบบอัตโนมัติคุณก็สามารถทำได้ขนาดของกระดาษครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าก็มีหลากหลายไซส์นะครับทั้ง A5 นะครับผม A4 letter ต่างๆคุณก็สามารถมาเลือกได้ตรงนี้นะครับ และหลังจากนั้นไปดูครับชนิดของกระดาษชนิดของกระดาษก็เช่นเดียวกันมีผลต่อความคมชัดนะครับในเรื่องของการถ่ายเอกสารเห็นไหมครับกึ่งมันเงาพิเศษนะครับอย่างเงี้ยเราก็สามารถมาเลือกได้เลยจริงๆอ่ะมันต้องมาลองเล่นมาลองสัมผัสด้วยตัวของคุณเองและต่อไปครับจะเป็นคุณภาพของกระดาษนะครับเราก็สามารถเลือกได้ยิ่งเราสามารถเลือกหรือว่าระบุได้มากเท่าไหร่คุณภาพของงานพิมพ์ที่เราสั่งปริ้นออกมาเนี่ยก็จะดีมากยิ่งขึ้นแหละครับรวมถึงคุณภาพของการพิมพ์ต่างๆนะครับเราก็สามารถที่จะระบุได้ครับโดยที่เข้าไปนะครับที่สภาพหรือคุณภาพนะครับหลังจากนั้นก็จะมีให้เราได้เลือกครับมาตรฐานคือมาตรฐานทั่วๆไปแต่ถ้าเป็นเอกสารสำคัญเนี่ยผมแนะนำว่ากดไปที่สูงนี่ก็คือคุณภาพจะสูงมากขึ้นหรือถ้าเป็นเอกสารต่างๆที่เราใช้แล้วทิ้งหรือแค่มาเช็คต่างๆเราก็สามารถไปได้ที่การประหยัดก็จะมีคุณภาพที่ลดต่ำลงมานั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเทคนิคของการถ่ายเอกสารในแบบฉบับของมือโปรนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยก็สามารถทำตามได้ยังไงอย่าลืมไปดูแล้วกันนะครับว่าแต่ละเทคนิคเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้างซึ่งถ้าเราสามารถเลือกในคุณภาพมาตรฐานของกระดาษขนาดของกระดาษแล้วก็รับรองว่างานพิมพ์ออกมามีคุณภาพคับแก้วอย่างแน่นอนติดตาม EP หน้าแล้วกันนะครับผมมีสาระดีๆมาฝากทุกคนอย่างแน่นอนครับ
Canon, delighting you always.